สวัสดีครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับวิดีโอดิบๆแบบบ้านๆเนี่ยแหละครับ <coughs> เนื่องจากผมเป็นคนชอบทดลองไปเรื่อยนะครับ มีของแต่งอะไรนะครับสำหรับ Phantom หรือ Inspire ใน eBay ผมก็มักจะซื้อมาทดลองก่อนนะครับ ทดลองเพื่อให้รู้ว่าของแต่งต่างๆนั้นนะครับ น่าใช้หรือไม่ จากนั้นผมถึงจะนำสินค้าชนิดนั้นมาจำหน่ายนะครับ ครับ ผมก็มือไม้ซนนะครับ ก็ได้ไปสั่งของใน eBay มานะครับ ก็คือใบนะครับของ Phantom ผมก็สั่งใบ เคฟลาและใบคาร์บอนมานะครับ ครับ ก่อนที่ผมจะไปทดสอบนะครับ ผมก็นำใบนะครับ มาชั่งตาชั่งดูก่อนนะครับ ว่าน้ำหนักของวัสดุแต่ละชนิดที่ใช้ทำใบนั้นนะครับ แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ครับ ก่อนที่ผมจะชั่ง ผมก็ตั้งระดับน้ำก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าตาชั่งจะได้เที่ยงตรง อ่าเอาตาชั่งออกนะครับ เอาระดับน้ำออกนะครับ ตาชั่งวางทีนี้นะครับ ผมจะลองใบ standard ก่อนนะครับ คือเป็นใบพลาสติก ปึ้ง ศูนย์จุดสามเก้า ขยับไปหน่อยนะครับ ปึ้ง ศูนย์จุดสามเก้า ขยับมาตรงกลางหน่อย ปึ้ง สามเก้านะครับอ่ะ ลองใบแฟนทอมอีกใบหนึ่ง อ่า เดี๋ยวล่น ดูซิว่าใบแฟนทอมเนี่ยมีการ balance ใบมาจากโรงงานหรือเปล่า ตรงกลางเลยแล้วกัน สี่ศูนย์ นะ ใกล้เคียงนะครับ ลองอีกใบหนึ่งสามแปด เถิบมาหน่อย สามแปด อ่ะ อีกใบหนึ่ง เนี่ย สามสิบแปด อ่านะครับทีนี้นะครับ เรามาลองใบ คาร์บอนกันดู คาร์บอน อืม คาร์บอนนะครับ สี่ศูนย์ เนี่ยทำไปทำมานะฮะ หนักกว่าใบ standard หน่อยนึง สี่ศูนย์ น้ำหนักใกล้เคียงกันนะครับคาร์บอน อีกใบหนึ่ง มันจะ match pair มาจากโรงงานหรือเปล่า อืม ต้องหน่อย สี่ศูนย์ แม่นับว่า สี่ศูนย์ นี่คาร์บอนใบคาร์บอนนะครับ สี่ศูนย์โอ้โห น้ำหนักนี่เป๊ะเลยนะครับคาร์บอน เท่ากับ ไม่เพี้ยนเลยนะครับแต่ละใบ อ่ะตอนนี้เราโทษนะฮะกี้นี้ใบคาร์บอนใช่ใช่ทีนี้ใบเคฟล่านะครับดูนะครับใบเคฟล่า สามสิบแปด แม่เออไม่ใช่ไม่ใช่ค้ำอยู่แล้วก่อนนะครับมันยังค้ำอยู่ สามสิบเก้า ตาช่างเราเปลี่ยนเปล่า สามสิบเก้า แหมทำไมใบคาร์บอนไม่เบากว่าใบ standard นะ อืม อืม อ่ะแบบนี้ สามสิบเก้าอ๋อ ตั้งแบบนี้ สี่สิบ สามเก้าสี่สิบ นี่นะ เคปล่าเดี๋ยวลองใบ standard เพื่อให้หายคาใจสิ วางแบบนี้ สามสิบเก้าแสดงว่าตาช่างนี้มีการคาดเคลื่อนนะเนี่ยสามสิบเก้า สามสิบแปด ครับ พอจะทราบน้ำหนักคร่าวๆแล้วนะครับ แต่แรกนี้นะครับ ผมนึกว่าใบเคฟลานั้น เบากว่าใบ standard สิ สี่สิบ แสดงว่าตอนที่ผมชั่งนะครับ พื้นคงไม่เรียบ ตอนนี้ผมมาเซตระดับน้ำตรงๆเลยนะครับ เคฟลานะครับ สามสิบเก้า สามสิบ สามสิบเก้า ครับ คร่าวๆนะครับ ผมก็ ชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ ครับ ในส่วนที่แตกต่างนะครับของใบคาร์บอนกับใบพลาสติกนะครับ เดิมๆที่ติดมากระลำนะครับ ใบคาร์บอนนั้นนะครับ ก็คือนะครับปลายใบนั้นจะแข็ง จะรู้สึกนะเอามือจับดูนี่รู้นะครับ ว่าจะแข็งจะมีการ จะแข็งกว่า ใบ standard ติดลำมานะครับ นิดนึง ส่วนใบ เคฟล่านั้นนะครับ ใบนั้นจะมีความแข็งมากเลยนะครับ แล้วก็จะคมด้วยนะครับ ครับ โอกาสต่อไปนะครับ ผมก็จะได้ นำใบ ทั้งสามชนิดนี้นะครับ คือ ใบ standard ติดลำนะครับ ใบคาร์บอน และก็ใบเคฟล่านะครับ ผมจะลองไปทดสอบทดลองที่สนามนะครับ อย่าใช้คำว่าทดสอบเลยนะครับ ใช้คำว่าทดลองดีกว่าครับ เพราะผมอยากรู้อยากเห็นเหมือนกันนะครับว่า ความแตกต่างของบุคลิกของทั้งสามใบนี้แตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับ ครับ โอกาสหน้าก็จะไปลองที่สนามและก็จะมารายงานผลให้ทราบกันนะครับ เป็นคร่าวๆสำหรับความคิดเห็นของผมคนเดียวนะครับ ซึ่ง ความคิดเห็นของผมคนเดียวนะครับ ไม่สามารถเอาไปใช้อ้างอิงอะไรได้ทั้งทั้งสิ้นนะครับ ครับ ขอบคุณครับ